ตัดต่อไม่เป็นและไม่เคยตัดต่อมาก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาฝึกตัดต่อเป็นบทเรียนแรกบทเรียนสำคัญบทเรียนพื้นฐานเลยนะครับ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราถ่ายคลิปนะครับ เป็นคลิปแนะนำตัวเอง ถ่ายแบบยาวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้อง stop เลยนะ ยกตัวอย่างนะครับ 1 2 3 สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำช่อง ชื่อช่องอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการตัดต่อใช่ คอนเทนต์ในช่องนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์ แบบนี้เลยครับ คือจะผิดจะถูกช่างมันแล้วเราเริ่มใหม่ แล้วเราก็ไปฝึกตัดต่อได้เลยครับ ฝึกด้วยแอป TikTok นี่เลยเนาะไปที่แอป TikTok เลย จึงเข้าไปนะครับ แล้วก็จิ้มบวกครับ แล้วก็เลือกคลิปเลยครับ ที่เราจะนำมาตัดที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นะ ตัวนี้ครับ ผมถ่ายไปเมื่อสักครู่นะ ถัดไปเลยครับ จิ้มถัดไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำช่องครับ
ให้เราจิ้มตรงนี้ครับ นี่ครับ นับลงมาเลย
ช่องอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำนะครับ
นะครับตัวนี้ นะครับ เครื่องมือนี้
เนื้อหา
ถึงเครื่องมือตัดต่อนะ มองเห็นชัดอยู่เนาะ เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าคลิปของเรานะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าคลิปของเราเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแท่งๆนะครับ นี่แล้วก็ไล่ยาวไปนะ จากต้นจนจบนะครับ เครื่องมือตัวแรกที่ต้องฝึกเลยนะครับ คือฝึกตัวนี้ครับ ฝึกใช้2นิ้วครับ ย่อครับดูนะ ย่อครับ ย่อขยายพื้นที่ เนี่ยจะเห็นว่ามันสั้นลงไหมอันนี้ย่อเฉยๆนะ ย่อหน้าตาเฉยๆนะครับ คลิปยังยาวเท่าเดิมนะ เราฝึกใช้แบบว่า อ๋อพื้นที่ทำงานครับ ย่อขยายพื้นที่ทำงาน ลองผมขยายดูนะ ขยาย แล้วดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเพลย์ดูเราลองทำดูเองก็ได้นะครับนี่กว่าจะเลื่อนเจอนะมันนานนะดูนะ เนี่ยเห็นไหมกว่าจะเลื่อนผ่านนานนะ หมายถึงว่ามันยาวมันมองเห็นชัดนะครับทีนี้พอย่อให้มันเล็กลง ย่อให้มันเล็กลงอย่างนี้ ปึ๊บ ยาวเหมือนกันครับ แต่มองไม่เห็นเลยครับ มันเล็กมากเลย ช่องว่างเล็กมากเนาะทีนี้เรามาฝึกตัดนะครับ ฝึกตัดก็ง่ายๆเลยครับ ลองขยายพื้นที่ให้มันพอดีนะครับ ลองเพลย์ดูก่อน
สวัสดีครับ
ต้องลองเพลย์ดูก่อน ต้องลองเพลย์นะ ไม่ได้เลยนะครับ
สวัสดี
เห็นไหมบางทีถ้ามันเล็กไปอ่ะมันตัดยาก มันจับไม่โดน มันเลยต้องขยาย โอเคนะ เครื่องมือนี้เข้าใจตรงกันถ้าผ่านตรงนี้เราไปต่อ ทีนี้เราจะฝึกใช้เครื่องมือตัวที่เรียกว่าแบ่งเลยครับ เครื่องมือแบ่งนะ นี่ตัวนี้ แต่เราต้องจิ้มที่คลิปก่อน จิ้มจึงเข้าไป เจอคำว่าแบ่งนะจะแบ่งตรงไหนคอยดูนะโอเค
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับตรงนี้นะเริ่มต้นสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ค่อยๆครับ นี่ตรงนี้จะตัดตรงนี้นะตัดตรงนี้นะ ใช้เครื่องมือแบ่งครับจึง จากคลิปคลิปเดียวครับมันจะกลายเป็น2คลิปนี่คลิปที่1นี่คลิปที่2เห็นไหม เครื่องมือนี้แม่งใช้แบบใช้เยอะมากหลายๆคนงงกับไอ้เครื่องมือตัวนี้นะ ฮะแบบนี้เลยมันคือการแบ่งคลิปออกเป็น2อันอย่างนี้ คือการเอามีดมาหั่นเนี่ยครับหั่นจืดตรงนี้จนเขาใช้คำว่าแบ่งนะครับเสร็จแล้ว เราจะทำอะไรกับคลิป ด้านหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรกับมันผมจะลบครับผมก็จิ้มเลยครับ แล้วผมจะลบทิ้งครับลบเลยตึงมันก็หายไปครับ ฝึกแบบนี้ก่อน
สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำช่อง
นี่นะทีนี้ ตัดพลาดไม่เป็นไรครับ เราสามารถจะยืดกลับมาคืนได้จิ้มที่คลิป ยืดกลับมาคืนครับ ยืด ได้คลิปยาวเท่าเดิมเหมือนตัวเดิมเลย เพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งในการตัดต่อคือการ ยืดหด เห็นไหมโอเคนะ นี่จะยืดหดบางทีนิ้วมันก็เลื่อนยาวไปไกลไปผมจะมักจะใช้เครื่องมือแบ่งมากกว่าอีกทีครับ นี่ตรงนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับเอาใหม่
สวัสดีครับ
ตรงนี้ เสร็จแล้วแบ่งคลิปเลยครับแบ่งจึ๊ก เสร็จแล้วจะลบส่วนหน้าใช่ไหมจิ้มตัวหน้าแล้วก็ลบ
สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำช่องนะครับ
นี่ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆครับ นี่มันมีช่องว่างเห็นไหมครับมันมีช่องว่างการหายใจยาวเกินไปผมจะลบออก
แนะนำช่องนะครับ
เนี่ยตรงนี้เขาเรียก dead air คือไม่มีการพูดมันมีช่องว่างเกินไป
ครับ ครับ
นี่ครับการตัดมันต้องค่อยๆฟังนี้แหละครับ
มาแนะนำช่องนะครับ
ทีละนิดทีละนิดครับแบ่งครับ เสร็จแล้วไปอีกครับ
ช่อง
นี่ครับ
อาจารย์เปียก
โอเค
ช่องอาจารย์
โอเค นี่ครับงั้นตรงนี้นะประมาณนี้นะ แบ่งครับแบ่งเลย เสร็จแล้วจะลบคลิปไหนผมจะลบคลิปนี้ไงก็มันเป็นช่องว่างที่มันมีเสียงพูดก็ลบทิ้งแม่งเลยหาเครื่องมือลบจึก แค่นี้ครับ
ครับช่องอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำนะครับ เนื้อหาเป็น
ฟังหน่อย
คอนเทนต์ เกี่ยวกับการตัดต่อการถ่ายคลิปและการคิดคอนเทนต์
เรานั่งทำแบบนี้แหละครับค่อยๆตัดส่วนที่ไม่ชัดออก นะครับเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ทำงานมันใหญ่เกินไปมองไม่เห็นภาพรวมผมก็จะย่อลงให้เห็นภาพรวมหน่อยสิ ภาพรวม
แนะนำช่องครับช่องอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำนะครับ เนื้อหาเป็นคอน
ตรงนี้ขอตัดออกนิดหนึ่งมันหายใจนานไปนิดหนึ่ง นี่ตรงนี้เอาออกเลย
นะครับ
แบ่งฉากครับ
เนื้อหา
เนื้อหา แบ่งแล้วก็ลบนี่ออกเลย นี่ลบส่วนที่ว่างๆดูฟังใหม่
ครับเนื้อหาเป็น
ลองแล้วนี่มันใหญ่เกินอ่ะย่อลงฟัง
สอนถ่ายทำนะครับเนื้อหาเป็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับ
ตรงนี้เกี่ยวกับเนี่ยครับนั่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เป็นการฝึกครับไม่ใช่ฝึกอะทุกๆคลิปทำแบบนี้แหละ
เกี่ยวกับ การตัด
ฟังก่อนครับ
คอนเทนต์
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 นี่ครับ
เกี่ยวกับ
นะ หลายคนไม่ผ่านจุดนี้นะครับ รู้สึกจะ ไม่ชอบทำงานแบบนี้
เกี่ยวกับการตัดต่อการ
นี่นะมันต้องทำแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับการฝึกตัดต่อ ทำจนเสร็จเลยครับ ทำจนจบเลย ทีนี้ใน TikTok อ่ะเราไม่ต้องโพสต์ก็ได้ เราทำเพื่อฝึกก่อนแล้วเราก็นั่งฟังนะครับนั่งฟังตัวเองไปเนาะทำไปเรื่อยๆนะครับ
นี้มา
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแล้วก็แชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมจะทำคลิปลักษณะนี้มาให้พวกเราเรื่อยๆคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันครับว่าอยากได้คลิปแนวไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ